โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม F0F นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ROV นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นขำๆ อยากให้รู้ว่าผมทำอะไรบ้าง โอ้ย แบตจะหมดแล้วแหละ ไม่อะไรหรอก ก็คือมาเล่นให้ดูกันขำๆนะครับ อันนี้มาเล่นขำๆกับตี้ตัวเองอ่ะผมจะเปิดเสียงตี้ตัวเองละ แป๊บหนึ่งผมเปิดให้ฟาร์มแป๊บหนึ่งโอเคมา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ
ถ้ามึงจะกดวิ่งขนาดนั้นแล้วก็
ไอ้เหี้ยกูมองเห็นไอ้สัตว์ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
มา
เอาไหมหรือไง
เหลือเชื่อ โอ้บวกเร็วเกิน เอาวะอุ้ยไถสวยว่ะเทน
ไม่บวกนะ damage เราไม่พอ
ไม่พอดิอย่า โอ้ยแม่งเยอะเกิน
ไอ้เพชรกูบังให้
โอ้โห เกลี้ยงแล้วมั้งน่ะ
มาดิมึงกล้าเข้าป้อมกูปะล่ะ วัดโคตรอะ
โอ้ยเยอะ
มีท่าเต้นไหมวะ
เยอะ
ไม่มีวะ
เยอะติด
เห็นไหมกูบอกแล้วเพชรมึงเกียนมันยืนสู้ยิงสู้เขาไม่ได้
มันมาเยอะไอ้เหี้ย
แตกหนึ่ง
ที่ตายเพื่อป้อมไหม
ว้าวติดขี้ใส่แบทแมน3ดอกรวด อัพไรนำอ่ะ
I am Batman
เหมือนกัน
เพชรออกชูริเคนมาก่อนแล้วก็ได้
มาดีตายไปดี
อืม
ไปละ เฮ้ยโหตัวใหม่แม่ง
โซเคนเสร็จครัวไปออกขีเลยดีกว่า
แล้วดิมันเกิดดิเอ้า กูนึกว่ามันจะ
ชูริเคนเสร็จแล้วเล่นขี่
เกิดมันลืมมองเวลานี่หว่า แมนอยู่กลาง ลงมาล่างแล้วกูเห็นนะ ต้องเปิดแมปนะตาเนี้ย
ก็เปิดแบบ เอาไอ้เหี้ยกูออกผิดนี่หว่า เอาได้เพื่อน
แล้วมันจะวางแผนฆ่ากู
เอาได้เอาได้เอาได้สวย
skill หมดเลยดิตอนนี้ไม่ใช่เลยหรอก โอ้ยโอ้โหเฮ้ย นิดเดียว เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง เกือบไปแล้วนะ
ไอเพชรเป็นไงบ้าง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เกือบแตก
บวกได้บวกได้กูอยู่อันติโดนปะอันติโดนมันตายเลย
แต่กูไม่มีติด
ไม่มีอันติ
สวยอยู่
กำลังไปบน มาแล้วในจริงก็เปลี่ยนร่างดิ
ไอเฟิร์มมันสาม
มันสี่ไหมอ่ะ
แม็กเติมแม็กเติม
ไหน สวย
นู่นนะโดดเข้าไปแล้วนะ
เวลี่ ได้ โอ้ยโอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยคิวเลนหน่อยโอ้ยจะแตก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 เออ ล่างเลยดิโอ้โหล่างแม็กทิ้งเลย ไปต่อ
ด้านหลังป้อมกูไม่ต้องจับ
เฮ้ยเกินเรื่องหลังป้อมมันต้องจับเลยเหรอ เพราะพี่กลับบ้านตลอดใช่ไหม
มึงดูไอ้นั่นจะตาย
ผมขอฟาร์มมันไม่ได้ฟาร์มเลย
มันคิดว่าในป้อมมันจะปลอดภัยไว้อีกนั่น
มันคิดถูก
หากูเลยว่ะยะ
<laughs> ก็บอกแล้วว่าคิดถูก ถอยเถอะเยอะเกิน
ไอเพชรกูไม่อยู่บนนะ
แม่งเอ้ยแม่งก็เห็นว่าแม่งมีอยู่กี่ตัว เวนเอ้ย
ถอยถอยถอยเพื่อน
ถอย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 
อ่ะกูมีเลือดอีกแล้วเก็บเลย เพชรกูลังไปเพื่อน
โอ้ยกูเกลียด
แบทแมนไม่อยู่
ไอ้เหี้ยนี่สุดๆไปเลยเหี้ย
แบทแมนมาหรอ
เกือบแตกไปนะมึง
ถ้าอันติโดนตอนมันไม่มี skill สอง ชนะแหละ
ไปแม็กสารต่อ การคำนวณแบบ500 IQ
ไอเพชรเอาได้
กลาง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 
มันก็กันนานอยู่เหมือนกันนะ
อืมวิหนึ่งได้ปะ
เอาแบทแมนได้
โอ้โหยี่ปฟ้าโดนขโมย ช่างแม่งเอาแบ็คแมนแทนแล้วกัน ฟ้า
เอามังกรต่อ
มันอยู่แถวเนี้ยไอตัวขโมยฟ้าของมัน น่าจะไปนู่นแล้วแหละ
ดูป่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะบัฟฟ้าใต้ตีนไม่มียังไม่เกิดหรือเปล่า
เอ้า ไม่มันตายต่อหน้าผมเลยเมื่อกี้ คิวเลนเหรอนั่นไงผู้ประสบภัย
อ๋อ
มันจะวิ่งมาทางนี้
มึง อย่ากระโดดแล้วกัน ถือว่ารอดตัวไป
กันโดน
ใกล้ละอีก300จะซื้อเปิดแมปได้ละ
โอเค แต่ด้วงไม่มีมานาแม่งก็เล่นยากนะ
ระวังนะ
ระวังเด้อ คิวเลนมาเด้อ
เล่นได้นะมันไม่ล่องหน แต่ว่ามันเร็วชิบหายเลย
อุ้ยอุ้ยหูหูหูอโซลาฮูอโซลาฮูฮูฮู เกือบแล้วกู
เพชรกูบอกแล้วโลมดีไม่ใช่พวกครึ่ง
เกินลมดีมีชัยไปกว่าครึ่งเกิน
จ้ะตัวมึงต้องคอมโบกับกูใช่ไหมเพชร
ว่าได้ว่ะตัวเนี้ย
ไม่ใช่มันต้องยืนกับโลมดีๆเว้ย มันถึงจะเก่งไอ้ตัวเนี้ย
เลยอย่างชอบเลย
ตาตะกี้อภิชาติดีโลมใครวะ
ผม
อภิชาติโลมด้วยวะ
เอายาโลมนี่ตายแล้ว
มันต้องเป็นโลมตัวค้ำอะ
ใช่
ไม่ใช่ดิตอนที่แล้วผมเล่นผมโลม
โลมไม่ดีตันแล้ว
ต้องเป็นโลมตัวค้ำอ่ะอย่างเทนเนี่ยได้
เกิน
จ้ะ
ไม่เอาไม่เอาเรื่อง
บอดัมได้
มันต้องเอาตัวถึกๆเว้ยซิปมันไม่ได้แต่ที่แล้วอะตัวไอตัวนั้นอะ ซิปมันไม่ได้ยืนค้ำดีขนาดนั้น
มันต้องเป็นโลมดีแค่นั้นแหละมึงก็พูดไปตรงๆน้องมันไม่เจ็บหรอก มึงก็พูดไปแค่นั้นแหละ
แรงแรงโพดแรงโพด
มึงจะอ้อมค้อมทำไมกูไม่เข้าใจ กลางได้ปะ
ล่างโดนไหม
ตายซะมั่งบนกู
ล่างตายมั้งน่ะ เดี๋ยวไปกลางให้ ผมเชื่อมั่นในตัวเลนล่างผมเลย
พี่ก็เชื่อมั่น
เฮ้ยเมตาม กลับบ้านมา แบทแมนมาด้วย
แต่ด้วงก็มาเหมือนกัน
วอร์มก็ไปคิวเลนอ่ะถ้าเลือดลดต่ำมาก
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยวมึงเซลมาซิลิกาโปเหรอ
เอ้ามีเลือดสองป้อมกูไม่ต้องกลับ
อ๋อกูว่าแล้วเลือดหลังป้อมหายไปไหนหมด มังกรไหม
มึงเป็นฟาร์มมึงก็จะถามทำไมล่ะ
เอาบอกจะเอามังกรไหมจะได้ตีให้
เนี่ยเลือดกูเด้งไปเลย
คือเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมเอามังกรปุ๊บลูกทีมก็ตาย
ใช่ไหม
เอาค้าง
เนาะ
โอ้ยแม่งตีเร็วกว่าแม่งเร็วกว่าความนิดกูอีก
ตัวเนี้ย
เฮีย damage แม่งเร็วกว่าพานิดอีกเฮ้ยผมว่าผมฟาร์มบ่อยนะเฮียทำไมขึ้นมานิดเดียวเองวะ
มันยิงแรงมาก
ใช่มันยิงแรงมากๆตัวอะไร
ไอ้เชี่ยเนี่ยกูชอบว่ะ
ไอตัวนั่นนะ
เนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ยกูชอบว่ะ
ไอเพชรระวังตาย
มันยิงแรงมากมาก
มึงล็อกไม่มีโล
อืม
ทีมเรา offlane ไหม
มึงจะพูดอีกแบบหนึ่ง
<laughs> อย่างชอบ
ไม่อะทันเดอร์เบิร์ดเหรอไอ้สัส ใครจะเร็วกว่ากันนะวัดเปล่า
เอ้ยมีตัวมา
มึงดูดิโอ้โห
โอ้ยตายไปดิเดี๋ยวกำลังไปเติมบน
มาดิเลือดเต็มหลอดเลือดเต็มหลอด
โอ้โห ชิวอะเลนบนไม่ต้องทำอะไรมั้งกูว่า
วิวปังแตก
โอ้ยชิวเกิน เกินโอ้โห legendary ว่ะเกิน จบแล้วมั้งเนี่ยผมว่า จบง่ายเกิน
โอ้เกมนี้เร็วไม่นับ อีกเกมหนึ่ง
<laughs> โอเค
แตก
โอ้โหอะไรวะนี่
เอามา เอาแตก
โอ
พอ้พอพอ
พอแล้วแบ่งด้วงมั่งแบ่งด้วงมั่ง
ญาตตาย
เอา
ตอนกระสุนไม่เสีย
วางยังไงอะปอบตะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาของดีกว่าไป เอ้ยเฮ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> โดนทีเดียวหายโอ้ยแต่โดนมาทีเดียวก็เหมือนแตก
เซฟด้วย
ผมไปจัดเซตไอ้นั่นมาพลังแฝงใหม่มาพี่โดดทีเดียวแม่งหายเลยนะตัวบางๆ
มันต้องมีคนมายืนค้ำให้จริงๆไอ้ตัวใหม่
จริงไอ้เหี้ยแม่งมีตัวยืนให้สุดยอดเลยพี่เพชรขอได้ไหมไม่มีเลือด แป๊บนึงนะขอดูดเอาเลือดก่อนแป๊บนึง
เพชรมึงบอกไปตามตรงดิต้องการตัวค้ำหรือลมดีมึงพูดไปตามตรงดิ
ดีกู การตัวค้ำ
เออการตัวค้ำ อ่ะพี่ อ่ะถ้าลมดีแต่เขาไม่มีตัวค้ำมันก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยวกูจะเล่นไวเบส
ต้องเสียธนูเลยนะเว้ย
เดี๋ยวกูจะเล่นไวเบสมันล้มให้มึง
เสียธนูเพื่อเอาของอ่ะ ไม่กูตายอ่ะ
เอาโทษทีลืม
เดี๋ยวกูจะเล่นตัวโล่ก็ได้มาล้มให้มึง มา
โอ้โห
อันนี้ค้ำดีลมดี
เหี้ยยืนได้ทั้งปีอ่ะ
คิว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มันติดอะไรวะ
คิวเลน ขอโชคทีนึงขอโชคทีนึง ไม่ได้ไม่มัน
เบิร์ดมันไวกว่ากูได้ไงวะ
ปกติ
ไปเยี่ยแม็กกู
แม็ก อ้าวนึกว่าแม็กจะเข้าไอ้เหี้ย
แม็ก บ้า อะไรขนาดนั้น
เหลือชื่อ
ตัวถือก็สวยดิ
พี่ไม่วับแดงเหรอ อุ้ยเสียงอะไรวะดังปอกเลย
อุ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ
<laughs> โคตรดังเลยตกใจเลย งัดไปดี ไปเอาแตกทุกเลนเลยได้ไหมแตกทุกเลนก่อน
เหี้ยตัวนี้
แตกไป แตกไป
อะไรอะไรกูหันหน้าสู้เลยอ่ะมาดิ
ไม่ตายเฮ้ย ทุกเลนกันดีโอ้
โอ้โหกูอะไรยืนหน้าป้อมมันสบายสบาย
ชิวเกินนะครับชิวเกินชิวเกิน
ตอนนี้เร็วไปไม่นับไม่นับอีกเกม
โอ้ได้เกมเดี๋ยวเขาเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ผมก็อยากกลับทำคลิป แล้วก็มาทำ ROV เนาะน่าจะมีได้ยินเสียงในเกมด้วยมั้ง อาจจะได้ก็เดี๋ยวก็ขอขอบคุณกันด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็อาจจะมีผมอาจจะทำเกี่ยวกับพวก ROV อะไรเงี้ยอยากทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมเล่นเกมพวก GTA อยู่นะครับ GTA Server ก็มีเล่น GTA อยู่ แล้วก็เล่น ROV แต่ผมว่าผมจะอัดคลิปเกี่ยวกับ ROV มากกว่าแทนที่จะ Kingdom เอ้ยแทนที่จะ GTA นะครับโอเคขอบมากเลยครับสำหรับการรับชมคลิปนี้แล้วคลิปหน้าเจอใหม่ครับสวัสดีครับเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย